สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นะอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงน้องกระฉิด <laughs> น้องฟิวค่ะ ตอนนี้จะเข้ารังสิตละ อันนี้รถรอบดึกหน่อยถึง ตอนนี้ก็น่าจะประมาณจะ5 ทุ่มแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงออกจากน้องฟิวกัน โล่งเลยค่ะผู้โดยสารไม่ค่อยมีดึกแล้ว
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
On the left hand side of the train.
รถไฟจะหมดตอนเที่ยงคืนนะคะขบวนสุดท้ายน่าจะเป็นตอนเที่ยงคืน ก็ยังพอมีเวลาอยู่ ไป เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า ไปค่ะ เดี๋ยวที่เราทำความสะอาดกัน นี่ค่ะ น้องฟิวของเราใกล้ชิดค่ะมาเจอน้องฟิวรอบดึกกัน นี่ค่ะ น้องฟิวอีกขบวนก็กำลังจะไป บางซื่อ อันนี้น้องฟิวที่เราเพิ่งลงมาค่ะพี่เขาทำความสะอาดแล้วก็ออก อ๋อ อีกขบวน เราออกตอน5 ทุ่มค่ะดึกเลย นี่ค่ะ เดินตามเขาไปค่ะเขาออกทางไหนเราก็ออกทางนั้นแหละค่ะ เดินเดินเดินตามเขาไป ไปแล้ว ส่งน้องกัน เรามาส่งน้องกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราได้ใกล้ชิดกับน้องฟิวด้วยไม่ต้องแอบถ่ายน้องฟิวเห็นน้องฟิวไม่ทันวันนี้เราเห็นทันละ นี่ค่ะ เห็นน้องฟิวใกล้ชิดเลย น้องฟิวค่ะน้องฟิว น้องฟิวกำลังจะไปแล้ว เขาก็ไปกลับรถเหมือนกันค่ะ ขบวนนี้น่าจะตอน5 ทุ่มครึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ พอเรา ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วเราแต้มประตู เอาเหรียญนะไปแต้มประตูเข้ามาในชานชาลาเราสามารถอยู่ในชานชาลาเหมือนอย่างที่นายอยู่ในชั้น3เนี่ยประมาณ90นาทีค่ะ นี่ค่ะ ฟิลไม่ยอมไปเราไปเองกันแหละ ฟิลรอเวลามันต้องให้ฟิลขบวนไป บางซื่อออกก่อนค่ะอีกขบวนหนึ่งจอดรออยู่ เดี๋ยวเรา รอส่งฟิลนี่ดีกว่า นี่ค่ะ โอ้ยครั้งแรกเลยเนี่ยนะได้ขึ้นมาอยู่ ฟิลเนี่ย ฟิลอยู่กับฟิลซะดึกเลย นะไม่ค่อยได้ขึ้นกลับเท่าไหร่ค่ะจากบางซื่อมารังสิตอ่ะเพราะว่ามันดึก พอมันดึกปุ๊บนาต้องเดินอ่ะ เดินต่ออีกประมาณกิโลกว่าค่ะกว่าจะถึง ห้อง ถึงที่พัก แล้วก็นี่มันก็ดึกแล้วมันก็มืดๆแต่ไม่อันตรายค่ะรังสิตเขาไม่หลับไม่นอนกัน นี่ค่ะ น้องฟิวสองขบวนเจอกันจ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนะรอส่งน้องฟิวอีกคันหนึ่ง นี่ค่ะ สวัสดีฟิว1171ที่เรามาเมื่อกี้ค่ะ ไงคะฟิวสองขบวน รอเวลา ดึกแล้วถ่ายได้เพราะไม่มีคน <laughs> เป็นไงฟิวนายโดนเราจับตัวแล้ว นี่ค่ะ น้องฟิวของเรา เดี๋ยวเรารอส่งน้องฟิวกันดีกว่า ที่ได้เอกไปเห็นเขาลงบันไดเลื่อนกันตรงนี้ทางนี้ นี่ค่ะ นาไม่จกตานะดูนาฬิกา ว่ากี่โมงแล้ว เห็นไหม ไม่ได้จกตาเห็นไหม จะ5 ทุ่มแล้ว <laughs> ยังกลับไปถึงบ้านเลยชีวิตนี่ค่ะชีวิตคนกรุงเทพ โอ้ยเด็กชานเมืองใช้ชีวิต อยู่ในกรุงเทพเป็นซะส่วนใหญ่นี่ค่ะ5 ทุ่มแล้วจะ5 ทุ่มแล้วอีก5 นาทีน้องฟิวออกค่ะ เดี๋ยวรอส่งฟิวกันดีกว่า อ้าวฟิว หันหลังแป๊บเดียวฟิวหนีเราไปแล้ว นี่ค่ะ รอส่งฟิวคันนี้ก็ได้ไม่งอ นะคะใกล้เวลาแล้วน้องฟิวเลยไปรอ นี่เราส่งฟิวกันดีกว่า เรารอส่งน้องฟิวกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะฟิว นี่เรามารอส่งฟิวกันดีกว่า เสียงบันไดเลื่อนอะได้ใจมากเลย นู่นฟิวไปนู่นแล้ว แดงๆปูนโกไฮโออะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราส่งฟิวกัน ไปค่ะพี่ส่งฟิวฟิวไปแล้ว กรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะสถานีบางซื่อค่ะ ให้ดูชัดๆเลยฟิวไปแล้วบ๊ายบายฟิว ฟิวไปแล้วเย้นี่ค่ะ ฟิวไปบางซื่อแล้วฟิวเสร็จฟิวน่าจะวิ่งคัน รอบสุดท้ายแล้วแหละดึกแล้วเดี๋ยวฟิวเข้านอนแล้ว นี่ค่ะ ฟิวไปแล้ว บ๊ายบายฟิว เราก็ไปตามทางเราต่อกลับบ้านกัน เราก็ต้องไปเดินต่ออีกกิโลกว่ากว่าจะถึงบ้านกันค่ะ นี่ค่ะเราลงบันไดเลื่อนกันค่ะ เดี๋ยวนาพาไปดูทางออกนะคะ กลับบ้านกัน ดีกว่า จับราวบันไดเลื่อนด้วยนะคะ จับราวบันไดเลื่อนกันด้วยนะคะนี่ อันนี้เขาก็นั่งรอน้องฉิกกระฉักค่ะน่าจะรอรถอุบลเที่ยวสุดท้ายอะค่ะ เรียบร้อยค่ะถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวก่อน แป๊บนะพี่ <laughs> หาเหรียญก่อนเดี๋ยวจะโดน นี่ค่ะนี่ มันก็จะมีประตูออกแบบนี้เราก็ออกเลยค่ะ หยอดเหรียญไปกลับบ้านไป นี่ค่ะหยอดเหรียญ ดูเหอะ เราก็เดินค่ะ อันนู้นจะเป็นเคาน์เตอร์น้องเฉกกระฉักค่ะนี่น้องเคาน์เตอร์แบบนี้ นั่นแหละ ค่ะ แล้วเราก็เดินค่ะ เราก็เดินมาทางด้านขวามือค่ะจะเป็นทางออก
ขบวนรถไฟ สถานีกลางบางซื่อ
นี่ค่ะ รอเลยกัน นี่ค่ะ มืดแล้ว 5 ทุ่มแล้วกลับบ้านกันเถอะ เดินเถอะ กว่าจะถึงอีก <laughs> นี่ค่ะ ลงบันไดค่ะ แล้วก็เดิน ตรงไปนู่น <laughs> นี่ค่ะ สั่นหน่อยนะคะพี่ๆ ขอโทษด้วยนะคะ มาเดินไปดีกว่า มันไม่มีรถค่ะ คืออยากจะบอกว่าไม่เข้าใจทำไมค่าโดยสารตรงเนี้ยมันแพงกว่าข้างนอก <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เดินเดินเดินไป เดินเดินเดิน ถ้าเป็นตอนเช้านะก็จะขึ้นน้องฉึกกระฉักจากบริเวณนั้นนะคะเราจะลงชั้นไปชั้นใต้ดินขึ้นน้องฉึกกระฉักตอนเช้านะคะข้างในนู้นก็จะเป็นชานชาลาน้องฉึกกระฉักอะค่ะอ้าวรถเชียงใหม่ยังไม่มาเหรอเนี่ยเหรอเขารอรถเชียงใหม่ก่อนอุบลก็รอเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะก็เดินไปนะคะพี่เห็นไหมมืดๆนู่น <laughs> ทางออกค่ะเดี๋ยวยังไงนะไม่รบกวนพี่แล้วเดี๋ยวนะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้กันคลิปทางออกค่ะน้องฉึกกระฉักจากประตูน้องฉึกกระฉักลงมาข้างล่างค่ะยังไงนะขอนะคะแล้วอ้าวคือเรากำลังงงกับน้องเขา <laughs> วนไปวนมากับกล้องนะ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะไงนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะนะขอสับขาแหลกแบบเดินเฉยๆเรื่อยๆกับหอก่อนนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ